ครูก็รู้สึกดีใจนะครับ เมื่อได้ยินว่าครูจะได้เป็นรองหัวหน้าระดับนะครับ รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ และครูคิดว่าจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ดูแลนักเรียนนะครับ ช่วยเหลือต่างๆ และแก้ไขปัญหาต่างๆของนักเรียนระดับม.6 นะครับ ตั้งแต่ครูเห็นนักเรียนระดับม.6 ชุดนี้นะครับ ครูคิดว่า ทำงานไปก็ไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่ามีกำลังใจจากนักเรียน เพราะว่านักเรียนชุดนี้นะครับ เป็นนักเรียนระดับม.6 ที่ มีความประพฤติดีนิสัยดีนะครับ บอกง่ายนะครับ เชื่อฟังถึงจะมี นักเรียนที่ไม่ค่อยสนใจการเรียนบ้าง แต่ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ สำหรับนักเรียนม.6 รุ่นนี้นะครับ นักเรียนเป็นนักเรียนรุ่นใหม่นะครับ ต้องรู้จักพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับ อย่าง ที่ครูพูดนะครับ ไปเรียนที่ไหนนะครับ ก็ต้องรู้จักขวนขวายหาความรู้เข้าตัวเองตลอดนะครับ รู้จักพัฒนาตัวเองอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วนะครับ มีเรื่องฝากแค่นี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ โชคดี